สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ จะชวนเพื่อนๆมาสครับเท้าด้วยกันค่ะ ไปทำที่ไหน ที่สปาที่ไหนนะคะ ไม่ต้องไปสปาที่ไหนเลยนะคะ ทำเองที่บ้านเลยค่ะ ทำเองที่บ้านสุดประหยัดนะคะ แค่มีสครับดารากระปุกนี้เท่านั้นเอง เราสามารถที่จะสครับเท้าของเราได้เลยนะคะ สครับได้ทั้งตัวเลยนะคะ แต่วันนี้เนี่ยจะพาเพื่อนๆมาสครับขาสครับเท้านะคะ เพราะว่าเราเดินเหนื่อยล้าทุกวันนะคะ ใช้ขาใช้เท้าเนี่ยในการเดินทุกวัน เราก็ต้องดูแลเขาสักหน่อยนะคะ ใส่ใจบำรุงเขาสักหน่อย เดี๋ยวเรามาสครับด้วยกันเลยค่ะ
สครับดารา Luxury Herbal Body Scrub นะคะ เป็นสครับที่สครับผิวได้ทั้งตัวเลยค่ะ วันนี้โอจะสครับเท้านะคะ สครับขาสครับเท้า เราสครับกันเองแบบง่ายๆเลยค่ะ ราดขาราดเท้าให้เปียกก่อน แล้วแตะสครับดารามานะคะ ใช้ไม่ต้องเยอะค่ะ เนื้อสครับนี่นุ่มมากๆเลย นำมาถูที่เท้าที่ขาของเรานะคะ ถูๆลูบๆไปเลยค่ะ สครับดาราเนี่ยสกัดมาจากสมุนไพรธรรมชาติถึง 8 ชนิดเลยนะคะ เวลาเราขัดผิวเนี่ยนุ่มมากเลย แล้วนุ่มแล้วก็จะมีกลิ่นหอมอ่อนๆนะคะ ถูๆลูบๆนะคะ แล้วก็เราก็เอาใยบวบนะคะ ถ้ามีใยบวบเนี่ย เอาใยบวบเนี่ยมาขัดๆๆ แล้วมันก็จะเกิดฟองอ่อนๆนะคะ โห ทั้งฟองอ่อนๆ แล้วก็หอมมากเลย นี่แบบขัดเพลินเลยนะคะ ขออภัยนะคะท่านผู้ชมขัดเพลินเลยค่ะ ขัดเสร็จก็ล้างน้ำออก ดูแลนะคะ เท้ากับขาเนี่ยทำให้เราเคลื่อนไหวได้ทั้งวันเลย ต้องดูแลเขาหน่อย ใช้เสร็จนี่นุ่มมากๆเลยค่ะ สครับดารา Luxury Herbal Body Scrub สามารถสั่งซื้อได้ที่ตัวแทนจำหน่ายสครับดาราทั่วประเทศนะคะ อยากให้ทุกๆคนได้ใช้นะคะ สครับดารา สครับได้ทั่วทั้งผิวกายเลยค่ะ สวัสดีค่ะ